สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ ผมมาเล่นเป็นเฟิงหมิงครับผมนะเฟิงหมิงเฟิงหมิง โอ้โห survival นะ โอเค เกมนี้เราก็มาหาด้วยกันนะ หาเครื่องปั่นไฟก่อนสวยงามฮะ แล้วก็ perk ที่ออกมา อุ๊ย ต้องระวังนะ ตอนนี้คือเหมือนกับ มีใครมาหรือเปล่าเนี่ย ไม่มีหรอกมั้งโอเคสวย โอ้ปัสสาวะโอ้โห เสียงอย่างนี้แน่นอนทุกคน ลินแน่นอนที่ลินมา โอ้โห ตัวตึงซะด้วยตัวนี้ แล้วมันไล่กูไงชิบหายแล้ว โอ้โห โอเค ลินเอา perk หัวหมูมานะ ตอนนี้ จำ perk ได้ด้วยนะ ว่า perk มันมี4 perk อ่ะ โอเค แต่ตอนนี้ต้องระวังนะ ลินมันแบบเสียงเจ็บมันแบบ มันน่ากลัวยากพวกนี้ <laughs> คือมึงเจ็บปุ๊บอ่ะ ลินมันแบบมันหาเจอได้ไง โอเค ตอนนี้เพื่อนเรามีบูนด้วย บูนรักษา โอเค เพื่อนหิวหน่อย หิวหน่อยจ้ะ โอเค สวยงามเพื่อน โอเค ตอนนี้ลินมันแค่มีแค่หมูใช่ไหม ไม่เป็นไร ลินน่าจะไล่เพื่อนเรานะ เป็นเม็กโทมัสหรือเปล่า แล้วก็จะมาปั่นกับเฟิงหมินก็บอกนะ ใช่ไหม เฟิงหมินเฟิงหมิน โอ้โห ชุดน่ารักมากทุกคน ชุดผมก็มีนะ แต่ผมไม่อยากใส่ไง ไม่อยากเด่น และตอนนี้มันมาหรือเปล่าเนี่ย ลินหายไปไหนตอนนี้ <laughs> ลินหายไปไหนอะอาการไม่ดีแล้ว โอเคมา แนะนำ perk ก่อน perk แรกผมเป็น perk โทเทมไฟนะ ที่มันดำๆกับเพื่อนนั่นแหละ ผมยังไม่ใช้เลย perk นี้คือเป็น perk ที่แบบ เมื่อเราจุดปุ๊บอะรอยเท้าเราจะหายไปเลย แถมออร่า แถมฆาตกรจะไม่เห็นออร่าเราด้วย อุ้ยมันมาปะเนี่ย ชิบหายแล้วมันมาทุกคน กูแข่งเครื่อง กูแข่งเครื่องแล้วมันไปไหนวะน่ะ มันไปไหนทุกคน โอเค ถอยก่อนเลย เดี๋ยวว่านะ มันไปพังโทเทม คิดแค่ คนมีมึงไม่พัง มึงไม่ทำ มึงพังโทเทมมึง <laughs> สุดยอดจริงๆ แต่ก็ไม่ว่าเขาตัวนะ เพราะว่าเป็น rank 9นะ rank ที่ผมเล่นตอนนี้ sur ผมก็ไม่ค่อยเล่นเน้น sur เท่าไหร่ โอเคมาจุดโทเทมบูของเราดีกว่า เมื่อกี้เป็นโทเทมบูนฮิวเป็นขั้นแรกนะ เป็นขั้นที่แบบกระจอก <laughs> ไม่จอกนะขั้นแรกก็ถือว่าใช้ได้อยู่ แม่งกูเหยียดซะแล้ว มาได้เวลาจุดแล้ว คือ perk บูนตัวนี้ถือว่าแบบสำหรับการจู๊กลินอ่ะ โคตรถูกสถานที่เลยทุกคน จู๊กลินอ่ะบอกให้โคตรสนุกperk เนี่ย แถมมันเอาแบบแว่นตาออกด้วยนะลิน add-on แว่นตาน่ะ ยิ่งจุกง่ายอีกบอกให้ ถ้าไม่นับพวกฟังเสียงดีๆอ่ะ โอเค perk ที่2คือ perk มานะทุกคนนะ perk มาเป็น perk ที่แบบดิ้นแรงง่ายๆ ดิ้นแรงทำให้ฆาตกรปวดหัวเลยอ่ะ perk ที่3 perk สอง perk สอง perk ต่อมาเป็น perk ที่ผมอธิบายไปแล้วคลิปแรกสุดเลยนะ ซึ่งผมอธิบายไปแล้ว เป็น perk อะไรวะ ลืมละ ไม่ใช่ปัดล้านนะ perk อะไรวะ ปาดเปรียวปาดเปรียว แล้วก็ perk 2คือวงศาคณาญาตินะ ปาดเปรียวคือ perk หมดกำลังทุกคนนะ อุ้ยมันอยู่แถวนี้ อยู่แถวนี้ ชิบหายนะ ชิบหาย โอเค perk หมดกำลังนี่คือคนจริงอ่ะ มันควรมีพกไว้ทุกคนนะ พกไว้ตลอดเลย แต่เมื่อกี้ตกใจหมดนะ เมื่อกี้นึกว่ามันเกิดอะไรขึ้น ตีดังแป๊ะเข้ามาแสดงว่ามันมี perk ระเบิดปะทุอะ perk ระเบิดปะทุแน่นอนหนึ่งอัน โอเครอแป๊บหนึ่ง ตอนนี้เพื่อนเราล้มเลยนะมันล้มนานแล้วล่ะ เดี๋ยวเรามาปั่นก่อนอุ้ยมันอยู่แถวนี้ด้วยชิบหายแล้ว โอ้มันมาด้วย เชี่ยแล้วมันมาทุกคนหรือเปล่าหรือไม่หรือมันมาแอบก่อนแอบก่อน โอ้เชี่ยโอ้โหเชี่ยเชี่ยเลยเอาตอนนี้เขาบอกนะ step ป่าข้าวโพดอะเรียบร้อยนี่ป่าข้าวโพดมึง เจอป่าข้าวโพดเอาหลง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 ซี่หลงซี่อะป่าข้าวโพดเลยนะมึงกูก็หลงเหมือนกัน <laughs> กูก็หลงเนาะ เนี่ยหลงสิหลงสิไปไหนละโอเคฆาตกรน่าจะหนีแล้วนะโอ้ไปโน่นแล้ว พังเครื่องด้วยเอาแล้วมันหันมาทางนี้ชิบหายแล้วอุ้ยหลงนี่หลงนี่ เนี่ย step ป่าข้าวโพด step back step back step back อู้ไม่ทันไอ้สัส โอเคถอยยาวเลยทุกคนตอนนี้ จังหวะนี้ถอยยาวสัสไม่อยากตาย ข้าไม่อยากตายอ่ะโอ้มันไล่กูด้วยไงประเด็นหรือเปล่า ตอนนี้พยายามวนๆก่อนนะ อยู่แถวไหนอ่ะ โอเคน่าจะไม่ไล่นะหรือเปล่าตอนนี้ งงอยู่โอเคน่าจะปลอดภัย safe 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 บอกให้ safe โอเคฆาตกรอยู่แถวนี้โอเคมันมาไปไล่เมกเลยนะ โอเค ตอนนี้ perk มันอุ้ยเสียงคนเจ็บว่ะหรือเปล่าโอ้โหเชี่ยแล้วชิบหายแล้วกูว่าอยู่โอ้โห ไอสัตว์ สรุปกูเดินมาหาคนที่โดนไล่เพื่ออะไรวะตัวกู เอกเนี่ยเห็นไหม perk ม้าเนี่ยคือโคตรดีเลยโอ้โหไม่ดีแล้ว ไม่เอ้ยคือถ้าเราอยู่ที่สูงอะ ตอนฆาตกรจับมาจับเราใช่ไหมแล้วมันโดดลงไปอะ ไอ้ขอบแถบดิ้นอะมันจะเด้งขึ้นมาเลยโอ้โหเรียบร้อยเป็นไงล่ะไม่อดควร ถือว่าเป็น perk ม้าถือว่าเป็น perk ที่ดีมากทุกคน การตอนนี้เพื่อนเรามาแล้วนะบวกสาคณาญาติ perk โซโล่ที่มึงควรหยิบมาถ้าอยากให้เพื่อนเล่นง่าย โอ้โหมันมาแล้วเฮ้ยถอยก่อนเลยทุกคน back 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 โอเค แล้วมันน่าจะไปไล่คนอื่นนะกูก็มาช่วยดิน้องเพราะว่าตอนนี้ผมมี Borrowed Time อยู่ Borrowed Time borrow ใจโอ้ยอุ้ยแล้วเพื่อน ระเบิดแฟลช เรียบร้อยเมกูล้มเรียบร้อย สถานการณ์นี้เป็นสถานการณ์ที่เชี่ยมากทุกคน <laughs> และคนเจ็บอยู่ตรงนี้ด้วยถอยดิเพื่อน เพื่อน อย่าบอกนะเพื่อน โอ้โหแล้วมันมาไงจังหวะนี้หรือเปล่าโอ้โหเรียบร้อยไปไล่เฟิงหมิง เฟิงหมินกูรอดปะเนี่ย โอเค เฟิงหมินนี่พับ safe ไปแล้วนะไม้ตรงนี้คุณต้องจำไว้ว่า ไม้นี้ไปแล้ว ไม่อุ้มเหรอโอเคไม่อุ้มโอเคมัน fade ไปใช่ไหม สวยงามทุกคน ตอนนี้ก็มาไล่อ๋อแล้วมันเปิดตู้ทำไมวะ <laughs> เปิดตู้ทำไมอ่ะโอเคสวยเพื่อนสวยปานี่เพื่อนโอเค อุ้ยโอเคหรือว่ามันจะลุกแล้วเมื่อกี้ตกใจหมดมันแหลกทุกคนเมื่อกี้ขออภัยด้วย โอเคตอนนี้คือ ตึงแล้ว <laughs> ตึงแล้วอยู่ดีก็ตึงแล้ว โอเคถอยยาวๆทุกคนถอยยาวๆบอกให้เกมเนี้ย ลินแม่งโคตรน่ากลัวนะตอนเจ็บเนี่ยเจ็บ4ด้วยนะประเด็น โอเคน่าจะอยู่ไกลแล้วนะตอนนี้น่าจะ safe อยู่ฆาตกรอยู่แถวนี้แสดงว่าไปไล่เม็กแล้ว ซึ่งผมตอนนี้ก็รักษาตัวเองไม่ได้ด้วย พยายามหาเพื่อนอยู่ อยู่ไหนอ่ะเพื่อนเอ้ยได้ยินเสียงได้ยินเสียง สวยงามอุ้ยเลก้าคอเด็ดทุกคนนะ คอเด็ดโอ้ยชิบหายแล้วโอ้โหมันอยู่แถวนี้ด้วยกูเป็นคนไล่มาเนี่ยเรียบร้อยเพื่อนโทษทีเพื่อน <laughs> ลากฆาตกรใส่เพื่อนอีกเรียบร้อยโอ้โห เชี่ยแล้วโอ้โหกูรู้สึกผิดเลยว่ะทุกคน เชี่ยเอ้ยแล้วก็คอเด็ดมาทำอะไรวะนะ คอเด็ดกู น่าจะเป็นการสวดอะไรเนี่ยทุกคนนะซึ่งมันรู้สึกว่ามันไร้ประโยชน์หรือเปล่าอันนี้ไม่ทราบได้ แต่ตอนนี้เอาเม็กมาแล้วโอเคเม็กเอาไหมเม็กโอเคอุ้ยเมื่อกี้โอ้โหภาพกระตุกทุกคน โคตรส้นเท้าเลยภาพกระตุก อุ้ยมันมาหรือเปล่าหายแล้วโอ้แหลกด้วย ดีนะมันไปไล่เม็กแล้ว โอเคมาถ้างั้นเราไป เฟิงหมินดีกว่าไปจัดการเฟิงหมิน <laughs> ไปช่วยเฟิงหมิง อุ้ยคอเด็ดมันเนียนด้วยไปเลยทุกคนดูดิแม่งได้ครึ่งหนึ่งแล้วมันสวดได้ครึ่งหนึ่งแล้ว โอเคมาเฟิงหมิงเฟิงหมิงอูมันมาแล้วเฟิงหมิงช่วยหนูด้วยนะช่วยหนูด้วย <laughs> บอกให้มันอยู่ไหนละโอเคน่าจะไกลน่าจะไปไล่เมกต่อนะ มาฮิวอยู่ตรงนี้แหละเฮ้ยอะไรใช้มันจุกเลยโอเคจุดโทเทมพรก่อน มันก็จะคิวฮิวเร็วขึ้นนะโทเทมพร ก็ช่วยได้ช่วยได้ โอเคแล้วไอ้คอเด็ดมันจะได้แล้วก่อนนะ <laughs> แม่งมันสวดจนได้จริงๆไอ้คอเด็ดตัวเนี้ย จริงๆโอเคสวยงามแล้วก็ฮิวทุกคนนะโอ้ดูดิฮิวอย่างไวทุกคนเนี่ยโทเทมพร โอเคน่าจะลองเอามาเล่นแล้วมั้ง แต่ความจริงผมก็ชอบโทเทมพรที่ผมเอามาทุกคนที่มันลบรอยเท้าอ่ะ แล้วก็ ปิดออร่าด้วยถือว่าเป็นโทเทมพรที่ดีนะของผม มันก็ดีหมดแหละทุกคนนะ แล้วแต่การเล่นโหเรียบร้อยเมกกู ถือว่าจูได้นานอยู่นะ แต่ตอนนี้มันเหลือ3เครื่องแล้วทุกคนนะ คือคนหนึ่งต้องปั่นคนหนึ่งต้องไปจูกอ่ะง่ายๆ โอเคมาปั่นทุกคนนะปั่นก่อน โอเคแล้วลินไปนู่นแล้วเราอยู่แถวโทเทมพรพอดีทุกคน ซึ่งมันไม่ช่วยอะไร <laughs> มันไม่ช่วยอะไรเพราะว่าลืมไปมันคนละพรนะขอไม่ให้มันมาตรงนี้โอเคเฟิงหมินไปละ เราก็ต้องปั่นทุกคนนะอาจจะน่าเบื่อหน่อยก็ช่างมันทุกคนนะพวกเองก็ดูได้ใช่ไหมล่ะเอามาแล้ว skill check มึงเรียบร้อย นั่นแหละ พยายามเอาดีไปก่อนนะเพราะว่า มึงอย่าเพิ่งดีเยี่ยมเหอะตอนนี้คือมันตึงมากทุกคนนะเกม สถานการณ์เหมือนจะดีนะแต่มันไม่ดีขนาดนั้นโอเคสวยงาม มันแบบมันมีคนหนึ่งเอา perk อดควรไม่อดควรมาไว้ทุกคน เกมมันจะได้ตึงๆแบบเนี้ย โอเค ตอนนี้ก็ถือว่าปั่นไฟอยู่นะ ตึงๆแล้วก็ปุ๊บ <laughs> ดีหมดเลยอ่ะฆาตกรเปลี่ยนเป้าหมายแล้วโอเคตอนนี้มี3คนที่ไปจูกตอนนี้แน่นอนอ่ะ3คนแน่ๆอีกคนหนึ่งก็เนียนปั่นซึ่งเป็นกู แม่โคตรสบายทุกคน นี่แหละ solo rank ก็เป็นอย่างนี้แหละทุกคนนะ แต่ว่าเกมนี้ก็ถือว่าโอ้โหเรียบร้อยเพื่อนตุยใจเย็นเพื่อนใจเย็น เดี๋ยวค่อยรักษาปั่นก่อนปั่นช่วยกันเดี๋ยวค่อยรักษาดอกตอนนี้มีโทเทมพรอยู่ รักษาไว้อยู่ไม่ต้องห่วง โอเคเพิ่งแขวนด้วยโอเคมารักษาแป๊บเดียวเท่านั้น ดินมันไม่มาหรอกทุกคนตอนเนี้ย แล้วก็ไอคอเด็ดโอ้โหคอเด็ดเป็นจูเอ้ยไม่ใช่ดิเมคเป็นจูเว้ยทุกคน เอ้ยไม่ใช่ดิใครไปจุกวะน่ะเฟิงหมินโอ้เฟิงหมินโอ้โหเรียบร้อยเฟิงหมิน เฟิงหมินโอ้โหเรียบร้อยไม่น่ารอดทุกคนเฟส2แล้ว กูก็ต้องรีบปั่นทุกคนตอนนี้ ปั่นเหอะเพื่อนนะชีวิตจะได้สบายเฟิงหมินก็ได้ตุยไปแล้วทุกคนนะโอ้โหและเครื่องนี้โอ้โหเริ่มปั่นใหม่หมดเลย โอเคมาปั่นเรื่อยๆฮะตอนนี้ ทำอะไรมากไม่ได้อู้เชี่ย โอเคไม่ได้แล้วสงสัยเราต้องทำอันนั้นแล้วทุกคนนะนี่โอ้โหโทเทมพอดี อันนี้ของแท้อุ้ยโอเคตรงนี้แหละของแท้ทุกคนบอกให้จุดไว้โทเทมพร ของแท้ อันนี้ถือว่าเป็นโทเทมที่แบบสำหรับผมชอบเป็นพิเศษนะโทเทมลบรอยเท้าเนี่ย ลบรอยเท้า ปิดกั้นออร่าอะไรเงี้ยเท่มากโทเทมอันเนี้ยแล้วมันอยู่ไกลด้วยนะรัศมีโอ เคเพื่อนช่วยกันซ่อมช่วยกันโอเคน่าจะได้อยู่หรอกมั้ง ได้อยู่ได้อยู่ตอนนี้คือคอเด็ดไม่อดควรแล้วก็เมคน่าจะจูนะตอนนี้ผมว่า ใช่ไหม <laughs> น่าจะจูใช่ไหมถ้าไม่จูคือชิบหายเลยนะ โอเคเมคจูจูเมคจูจูสู้ๆเพื่อน ผมรู้ว่าเมคเขาเป็นคนที่จูเก่งนะ เจอลินจะมาโอกาสอย่างนี้ ซึ่งตอนนี้ผมก็พยายามปั่นกับข้อเด็ดนะ <laughs> โอเคช่วยเพื่อนอุ้ยเดี๋ยวทำไมมาตรงนี้ โอเคถอยก่อนนะถอยก่อน โอเคน่าจะไปแล้ว พยายามปั่นเครื่องทุกคนนะเพราะว่าหนึ่งฆาตกรอ่ะมันไล่ได้แค่คนเดียว อันนี้มึงต้องจำไว้เลยนะทุกคนว่าหนึ่งฆาตกรอ่ะมันไล่ได้แค่คนเดียว ถ้ามึงไม่โดนไล่หรือมึงแบบ ว่างๆอ่ะก็ไปหาอะไรทำอ่ะเช่นปั่นไฟอะไรเงี้ยเนี่ยเมคมันก็ปั่นไฟทุกคนนะเห็นไหม ถือว่ายอดเยี่ยมแจ่มแมวแจ่เรือ โอเคตอนนี้คอเด็ดก็ไปไล่จูแล้วตอนนี้ คอเด็ดจะไล่คอเข็ดโอเค ตอนนี้ก็รอนะ <laughs> โอ้โหหันซ้ายหันขวาอยู่ตอนนี้กลัวแม่งมาเฮีย ถ้ามานี่คือใจวายเลยนะอุ้ยโอ้โหได้แค่50ตลอดเลยจ้างแม่ง และตอนนี้เรามีเฟืองแดงแล้วไหมเห็นไหมทุกคนเนี่ยเรียบร้อยโอ้โหมันมาได้ไง มันมาหรือเปล่าโอเคน่าจะไปไล่คอเด็ดนะไม่ได้มาหาเรา โอเคอุ้ยหรือมาหากู <laughs> โอเค เฮ้ยต้องระวังต้องระวังอุ้ยโอ้โหอยู่ใกล้กูด้วยโอ้โหเรียบร้อยคอเด็ดเฟส2ช่วยอะไรไม่ได้คนนะ ได้แค่ปล่อยและเดินผ่านไป ขอเวลาอีกไม่นานโอเคและตอนนี้มีเครื่องปั่นด้วยอุ้ย หลบก่อนหลบก่อน หลบแป๊บหนึ่ง ให้มันไปไล่เม็ก โอเคน่าจะไปไล่เม็กแล้วหรือเปล่าหรือตอนนี้พยายามแอบแอบก่อนนะโอ้และเม็กอยู่ตรงนี้ด้วย โอเค ฟาร์มผมนะโอ้เรียบร้อยเม็กกู เฮ้ย ได้ปะเนี่ยหรือว่าเราต้องหาท่อทุกคนนะ คิดก่อนตอนนี้กูทำอะไรได้ไหม ติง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 ตอนนี้คือล้มไปหนึ่งละ เครื่องเล็กหนึ่งเครื่อง และเครื่องอีกตัวนั้นน่ะไอตัวเหลืองน่ะมันใกล้เสร็จแล้วทุกคน ทำอะไรได้วะโอเคตอนนี้ลินเฟดแล้วนะเนี่ยเห็นไหมมันจะไม่เห็นรอยเท้าเราเว้ยทุกคน เราเนียนได้ทันทุกคนแล้วก็วับมาฝั่งนี้เรียบร้อย สวยงามแล้วก็บล็อกให้กูเรียบร้อยสวย บล็อกให้กันและกันมาไหมล่ะลินโอเคลินไปไล่เม็กนะโอเคสวย เราก็มาปั่นไฟนะเพราะว่าตรงนี้เม็กทำได้เยอะแล้ว หรือเปล่าโอเคเมกน่าจะทำได้เยอะแล้วผมนะตัวนี้อุ้ยครึ่งหนึ่งได้อยู่ได้อยู่ เด็กคนนี้ก็ถือว่าจุกเก่งอยู่นะทุกคนนะบอกให้ อวยไปก่อนละขอให้จุกเก่งน้อง ครึ่งหนึ่งจริงๆแป๊บเดียวแป๊บเดียว ขอจริงๆอ่ะจุกลิ้นให้ตึงๆหน่อย ลิ้นตัวนี้ก็ไม่ได้ตึงนะผมบอกให้ มันไม่ตึงขนาดนั้นเพราะว่าดูการลบของแต่ละคนมันก็ไม่ได้ง่าย <laughs> มันก็ไม่ได้ง่ายโอเค รอแป๊บหนึ่งดูก่อน เราดูก่อนนะเนี่ยกูจริงจังอยู่ตอนนี้เห็นเงียบๆไหนเหรอวะโอเคโอ้โหเม็กจุกตึงมากทุกคน ตอนนี้จุกตึงมากแต่ตอนนี้มันเงียบๆแล้วรู้สึกใจคอไม่ดีเฮียแล้วมันมาชิบหายแล้วโอเคโอเคถอยก่อนถอยก่อน ว้าวแล้วมันไล่ทุกคนนะไม่ทืบเครื่องเลยน้อง ไม่ทืบเครื่องรอตันหน้าฮะรอตันหน้าแล้วก็ไปของนะไปปั่นเครื่องเพราะว่ามันใช้เวลาในการทุบไม้นานอยู่เชื่อผมเชื่อผมเชื่อผมปั่นทันปั่นทันทันโอเคสวยเรียบร้อย แล้วก็อ้อมผมนะอ้อมมาอ้อมมาตรงนี้ อ้อมเรื่อยๆอ้อมเรื่อยๆอยู่ไหนอ่ะอ๋ออยู่นั่นสวยฮะ น่าจะล้มได้ไม่ทันล้มทันล้มทันล้มไม่ทันเชียร์แล้วโดนติดโอเคโอเคโอเคโอ้เกือบแล้วกู เกือบมาดีลูกมาดีดิโอ้โหย่อไม่ได้กู ไม่ใช่หรอกย่อไม่เป็น <laughs> ลืมปรับปุ่มโอ้โหมันมาแล้วไงจังหวะนี้มันเฟดแล้วนี่ผมนะสเต็ปไล่ข้าวโพดนะไล่ข้าวโพดนะมึนดิมึนดิ แล้วกูพยายามหาบูนกูอยู่ตอนนี้ทุกคนบูนอยู่ไหนบูนบูนบูนชิบหายแล้วมันมาแล้วบูนชิบหายชิบหายโอเคมันฟันวืดเจอฟันวืดฟันวืด ได้บูนมาแล้วมึง เจอฟันวืดฟันวืดแล้วก็โดดทุกคนนะใช้ปาดเปียว เรียบร้อยวิ่งฉีกไปเลยแถมเรามีบูนด้วยทุกคนนะทำให้รอยเท้าเราหายไป เรียบร้อยหลุดไหมหลุดไหมตอนนี้ ตาเอตาเอมันเปิดตู้โอเคสวยงามสวยงามเย็ดแค่ประตูก็เปิด timing เป๊ะ เรียบร้อยรอดทุกคน easily โอ้โหน้ำเมกอยู่นี่ด้วย ถือว่ารอด2ทุกคนนะทีแรกนึกว่าจะรอด1แล้วเอาแล้วเพื่อนหนีเลย โอเค เราก็ไม่ต้องเสี่ยงทุกคนนะเพราะว่า perk อ่ะมันกลัวมีโรวันด้วยทุกคน ไหนขอดูหน่อยดีว่า perk มันเอาอะไรมาเพราะว่ากูนับได้แค่2 perk อ่ะคือ ปะทุและก็หัวหมูอ่ะ2 perk จริงๆดูหน่อยสิโอเคสวยงามอุ้ยบวก2แค่นั้นแหละ ไม่ได้เน้นเซอร์อ่ะ อ๋อโออัศวิน โอเคโอเคอัศวินกับเตียนี้ ก็โอ้โหมันชักปากด้วย <laughs> ไอสัตว์มาชักปากด้วยทุกคนนะโอเคมาเรามาเกมที่2นะเป็นเจอเป็นเดเรดนะทุกคนนะ เดเรดก็เป็นตัวที่ถือว่า basic นะทุกคนนะเดเรดตัวเนี้ย แต่ก็มันดูท่าทางน่าจะจุกง่ายกว่าลินหรอมั้ง โอเคมาเราเกิดอยู่ตรงนี้และผมเล่นตัวใหม่ด้วยนะเป็นตัวอะไรวะจำไม่ได้แล้ว ชื่อมัน <laughs> ไม่ได้จำชื่อคัดไม่ใช่ชื่อไม่ได้จำชื่อเสือด้วยนะ โอเคแน่นอนนะสูตรของเราคือพยายามปั่นเครื่องไกลๆก่อนทุกคน ปั่นเครื่องไปไกลๆก่อน แถวนี้ปั่นหรอกรู้ดีน้องฆาตกรอยู่แถวนี้แน่นอน โอเคเรามาปั่นอยู่แถวนี้นะแป๊บหนึ่งโอเค น่าจะปลอดภัยนะเดเรทก็หาง่ายๆทุกคนนะ เป็นตัวที่แบบ ตึงๆอ่ะ ตึงอยู่ตึงอยู่เป็นตัวที่เล่นง่ายด้วยเดเลตตัวเนี้ย โอเค เราเอา perk เฟิงหนีมาด้วยนะตานี้เพราะว่าหนึ่งเลย ผมมี perk ของวงศาคณาญาติ ตัวนี้เพิ่งเวลหนึ่งเลย perk ตัวเนี้ย ก็ต้องแบบเล่นๆสักหน่อย เฮ้อุ้ยโอเคจริงด้วยมีเสียงอะไรวะ ไม่มีเหรอ โอเคปั่นต่อทุกคนอุ้ยเสียงมันมาแล้วชิบหายแล้วมันอยู่แถวนี้จริงด้วยเรียบร้อยเดวิดกู เรียบร้อยหนึ่งแผลตึงๆแล้วก็หลบตรงนี้ฮะ เนี่ยเห็นไหมเราเห็นออร่าฆาตกร5วิทุกคนนะ และมันเห็นกูด้วย เสื้อ 100% 100% ทุกคนอัศวิน อีกแล้วแน่นอนโอ้โหแล้วมันผันอุ้ยอุ้ยไม่โดนไม่โดน72 72อุ้ยโอ้โหเรียบร้อย อ่ะ perk อัศวินแน่นอนทุกคนเชื่อผม100% อ่ะมันขนาดนี้แหละมันมาด้วย Save the Best ปะเนี่ย ถ้า Save the Best น่าจะใช่นะโหและโอ้โหแล้วมันเรียบร้อยเดวิดกู เดวิดกูเรียบร้อยไม่น่ารอดโอ้โห แล้วมันล้มตรงนู้นได้ไงล้มได้ไหมไม้ ไม่ได้ทุกคนดูดิไม่ได้โอ้โหไกลไม้เกินโอเคเราถอยยาวเลยทุกคน ถอยยาวๆว่องเลย คือ perk อัศวินอ่ะเป็น perk ที่แบบ บอกให้ <laughs> เป็น perk ที่แบบดีนะperk อัศวินอ่ะ ก็อยากรู้จริงๆว่าทำไมกูไม่มีวะ เรายังไม่มีไงเพราะว่าผมเพิ่งเล่นใหม่และมันมาไงประเด็น มันมาเอาแล้วมันข้ามหน้าต่างหรือเปล่าโอ้โหเรียบร้อยชะงน ชะงนไอสัตว์เรียบร้อยกูห้องวีตรงนี้เรียบร้อยไม่ทัน เฮ้ย เป็นตัวที่แบบ basic นะทุกคนนะ The Wraith นะเป็นตัวที่ basic แต่มันก็โหดอยู่ หนำซ้ำอาจจะจุกอาจจะเก่งกว่าคนบางคนอีกเอ้ยอาจจะเก่งกว่า ฮีโร่ตัวบางตัวอยู่The Wraith เนี่ย อ่ะง่ายๆนะโค้ด quest ไม่ใช่ quest ไอ perk มันตอนนี้มี2อย่างคือ ทืบเครื่องเห็นออร่าแล้วก็ ไอฉงนฉงน เหลือแค่2 perk เท่านั้นน่าจะเกี่ยวกับการคุมเครื่องนะ perk ที่3อ่ะ ส่วน perk ที่4อันนี้ผมไม่รู้จริงๆช่วยหน่อยเพื่อน เพื่อนโอ้โหไอสัตว์กูไม่ยอมกูไม่ยอมไอ้เหี้ยกูไม่ยอมกูไม่ยอมตายแน่ๆกูไม่ยอมตายแน่ๆไอสัตว์ ขอสักหน่อยเดวิดลูกโอ้โหใครก็ได้ช่วยหน่อยฉันจะไปช่วยเอง เหรอมึงจะไปช่วยเองอ๋อช่วยไอ้นู่นเหี้ย เฮ้ยแล้วเดวิดมาไง แล้วมันน่าจะมาหรือเปล่าจริงเปล่ามันมาไหมเนี่ยโอ้โหเรียบร้อยเรียบร้อยเดวิดกูโอเคเดี๋ยวบล็อกให้เดวิด เดี๋ยวเพิ่งวิ่งนะรอบล็อกโอ้โหมันวิ่งไปก่อนกูเลยโอ้โหเรียบร้อยเดวิดเอ้ยว่าจะบล็อกให้ โอเคโอ้ยโอเคเดี๋ยวบล็อกให้ก่อนนะเดวิดไปเลยลูกไปเลยโอ้ไอเดวิดไอ โอ้โหไอสัตว์เอ้ยเสียนี่ฟรี เสียแล้วชิบหายแล้วไอสัตว์โอ้โห กูตายไปเนี่ยโอ้โหมันมานี่ด้วยเรียบร้อยเรียบร้อยมันเห็นกู เรียบร้อยทุกคนมีสงนด้วย เฮ้ย เฮ้ยเลย โอเคตอนนี้เรามาจู๊ก่อนนะอยู่แถวนั้นจะคอใช่ไหมล่ะพับ save ไปก่อนทุกคนนะพับ save ไปเนี่ย เสร็จส้นตีนมากเลยแล้วมันพังแล้วไง พังแล้วกูวิ่งฉีกครับจังหวะนี้ฉีกไปก่อนเลย โอเคแล้วมันมาตรงนี้รอพับรอพับ โอ้โหเรียบร้อยไอ้สัส นี่แหละเดเลดมันน่ากลัวอย่างนี้แหละก็เรียบร้อยโอ้โหกูโดนโมลิ เฮ้ยโคตรส้นตีนเลยเกมนี้ทุกคนบอกเพื่อนไม่มาช่วยทุกทีไอ้สัส มันไม่มาช่วยไอ้สัส คือมึงเกินไปละเพื่อนตานี้เนี่ยเกมไวไอ้สัสไม่ได้เล่นโอ้โห กล่องก็ไม่ได้แตะสักอันพระเจ้าช่วย โอเคก็เกมนี้จะพอนะโอ้เนี่ยตายคนแรกโคตรเศร้าเลยดูดิของกูเอามา